สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการkhaoyoi newsนะคะ ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เช่นเคยนะคะ พบกับดิฉัน นันพัฒน์ สันประเสริฐ ผู้ช่วยเจ้าพนักงานธุรการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เรามาดูความคืบหน้าในการเปิดตลาดนัดในพื้นที่ของเขตเทศบาลตำบลเขาย้อยนะคะ รวมถึงการลงพื้นที่เยี่ยมบ้านเด็กเล็กนะคะ ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในเขตเทศบาลตำบลเขาย้อยค่ะ มาเริ่มกันที่เมื่อวานนี้นะคะ คณะทำงานศูนย์ป้องกันโรคติดต่อนะคะ ของอำเภอเขาย้อย พิจารณาการเปิดตลาดนัดในเขตพื้นที่ของอำเภอเขาย้อย โดยโดยมีนางวิพรแววศรีพองนายอำเภอเขาย้อยนะคะ ในฐานะเจ้าพนักงานควบคุมโรค เป็นประธานการประชุมร่วมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ โดยมีมติที่ประชุมดังนี้ค่ะ หนึ่ง ให้ตลาดนัดทุกแห่งในอำเภอเขาย้อย เปิดดำเนินกิจการได้ โดยให้ผู้ขายในตลาดนัด เป็นต้องเป็นคนที่อยู่ในอาศัยของพื้นที่ของอำเภอเขาย้อย หรือที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านที่อยู่ในอำเภอเขาย้อยเท่านั้นค่ะ สอง ผู้ขายที่อาศัยอยู่ใน หก ตำบลล็อกดาวน์ได้แก่ ตำบลห้วยโรง ตำบลบางเข็ม ตำบลสะพัง ตำบลเขาย้อย ตำบลหนองชุมพลเหนือ และตำบลหนองชุมพล ต้องขอใบอนุญาต ขอเข้าพื้นที่จากผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ของตนเอง เพื่อแสดงในวันขายของ สาม ตลาดนัดต้องดำเนินการตามมาตรการดังนี้ หนึ่ง ผู้ขายผู้ซื้อทุกคนต้องสวมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลา สอง มีการคัดกรองอุณหภูมิเข้าออกตลอดทางเข้า สาม สำหรับพ่อค้าแม่ค้าต้องสวมถุงมือและหมวกคลุมผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สี่ มีการตั้งวางเจลล้างมือหรือสเปรย์แอลกอฮอล์ล้างมือบริเวณทางเข้าออก ห้า มีการสแกนแอปพลิเคชันไทยชนะ และก็ให้ผู้ดูแลตลาดนัดนะคะดำเนินการตามข้อกำหนดข้างบนตามมาตรการนี้นะคะ จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ หรือประมาณ สอง อาทิตย์นะคะ เราจะเปิดทดลองการเปิดตลาด โดยใช้มาตรการดังที่แจ้งไปสักครู่นะคะ ภายในเวลา สอง อาทิตย์ เพื่อดู ลำดับเหตุการณ์ แล้วก็ดูการระบาดของโรคลดลงหรือไม่อย่างไรนะคะ เราจะมีการประชุมอีกครั้งหนึ่งหลังวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ค่ะ ค่ะ สำหรับตลาดสดเทศบาลตำบลเขาย้อยของเรานะคะ จะเริ่มเปิดให้บริการตั้งแต่วันเสาร์นี้นะคะ วันเสาร์ที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปนะคะ ส่วนตลาดในพื้นที่ของอื่นๆนะคะ ขึ้นอยู่กับความพร้อมในการปฏิบัติตามมาตรการของทางเจ้าของตลาดนะคะ เพื่อให้พ่อค้าแม่ค้ารวมถึงทั้งพี่น้องประชาชนที่เข้ามาใช้บริการนะคะ มีความมั่นใจในการเข้าใช้พื้นที่ ของตลาดนัดนะคะ ทั่วทั้งอำเภอค่ะ ต่อไปนะคะ สืบเนื่องจากการสืบเนื่องจากปัจจุบันนะคะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรานะคะ สังกัดเทศบาลตำบลเขาย้อย อยู่ระหว่างการปิดภาคเรียน เนื่องจากว่าการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ โดยเมื่อวานนี้นางบรรทมเกตมั่งมี ผู้อำนวยการกองการศึกษา พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านเด็กนักเรียนนะคะ ในของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดยาง พร้อมมอบใบงานขนม นม น้ำดื่ม และอาหารแห้ง พร้อมทั้งขอความร่วมมือนะคะ ให้ผู้ปกครองงดหรือหลีกเลี่ยง เพื่อจะพาลูกหลานของท่านนะคะ ออกไปนอกบ้าน ในระหว่างช่วงปิดภาคเรียนค่ะ และวันนี้นะคะ นางทูลเคียมพันธ์นะคะ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลเขาย้อย พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ของกองการศึกษา ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมบ้านเด็ก เล็กนะคะ ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทับคางนะคะ พร้อมทั้งมอบใบงาน ขนม นม น้ำดื่ม และอาหารแห้ง สำหรับการลงพื้นที่การตรวจเยี่ยมบ้านนั้นของนักเรียนในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนั้น ทางเทศบาลตำบลเขาย้อยจะลงพื้นที่มอบใบงานและสิ่งของให้กับนักเรียนจนครบทั้งห้าศูนย์ค่ะ ขณะที่กำลังใจและทานน้ำใจนะคะ ยังคงหลั่งไหลมาอย่างพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลตำบลเขาย้อยอย่างต่อเนื่อง โดยวันนี้คุณวารสิทธิ์ชัยวร ตัวแทนจาก เอส ซี จี มอบน้ำยาฆ่าเชื้ออเนกประสงค์จำนวนสองแกลลอน ให้แก่เทศบาลตำบลเขาย้อย เพื่อใช้ในการป้องกันและควบคุมโรค โควิด สิบเก้า ในพื้นที่ต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะมาดูมาต่อกันที่ โรคระบาดในสัตว์กันบ้างนะคะ นั่นคือโรค lumpy skin นะคะ ซึ่งเป็นซึ่งตอนนี้มีการแพร่ระบาดไปในพื้นที่ของอำเภอเขาย้อยเป็นอย่างมาก โดยโรค lumpy skin นะคะ เป็นโรคระบาดตามพระราชบัญญัติโรคระบาดสัตว์ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยในช่วงที่มีการระบาดในโรคในโคกระบือนะคะ ห้ามเคลื่อนย้ายสัตว์นะคะ โดยไม่ได้รับอนุญาตจากสัตวแพทย์ หากพบโคกระบือตายหรือแสดงอาการของโรค พี่น้องประชาชนสามารถแจ้งได้ที่สำนักงานปศุสัตว์อำเภอเขาย้อย โทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง เก้า หก ห้า แปด สาม ค่ะ เพื่อลงพื้นที่ตรวจสอบและให้คำแนะนำในการดูแล รักษาโรคโคกระบือที่มีอาการป่วยรวมทั้งมาตรการการป้องกันโรค ส่วนการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ของเขตเทศบาลตำบลเขาย้อยนั้น ทางกระทรวงมหาดไทยได้มีหนังสือด่วนที่สุด แจ้งแนวทางในการช่วยเหลือตามอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยให้นำหลักเกณฑ์การใช้เงินทดลองราชการ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยกรณีฉุกเฉิน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาใช้โดยอนุโลม โดยที่โดยที่มีพี่น้องประชาชนที่เลี้ยงโคกระบือนะคะ และได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรค lumpy skin สามารถเขียนคำร้องของท่านได้ที่สำนักงานเทศบาลตำบลเขาย้อย ในวันและเวลาราชการ ซึ่งวันนี้ทางอำเภอได้เชิญหน่วยงานนะคะ ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมเพื่อซักซ้อมแนวทาง รวมทั้งวางมาตรการในการดูแลโคกระบือในพื้นที่ต่อไปค่ะ สำหรับพี่น้องประชาชนนะคะที่กำลังมองหางานทำนะคะ เทศบาลตำบลเขาย้อยนะคะ เปิดรับสมัครบุคคลเพื่อเป็นพนักงานจ้างจำนวนสองอัตรา ขอโทษนะคะจำนวนสองตำแหน่งสามอัตรา ได้แก่พนักงานขับรถ ประจำสำนักปลัดเทศบาลจำนวนหนึ่งอัตราค่ะ และผู้ช่วยเจ้าพนักงานจัดเก็บรายได้จำนวนสองอัตรา สำหรับผู้ที่สนใจและมีคุณสมบัตินะคะ สามารถรับไปสมัครและยื่นไปสมัครได้ด้วยตนเองตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันและเวลาราชการ ณ สำนักงานปลัดเทศบาลตำบลเขาย้อย หรือโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สาม สอง ห้า หก สอง ศูนย์ หก หนึ่ง ต่อ สอง สอง หรือได้ที่เว็บไซต์ของเทศบาลตำบลเขาย้อยค่ะ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารที่นำมาฝากให้พี่น้องประชาชนรับทราบกันในวันนี้ หากพี่น้องประชาชนท่านใดต้องการแจ้งเหตุ สามารถโทรเข้ามาแจ้งได้ที่ ศูนย์ สาม สอง ห้า หก สอง ศูนย์ หก หนึ่ง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ